ห้างหลีแต้ๆค่าเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ดูบรรยากาศ
แกงส้มกุ้งสดผักรวม
มี signature ค่ะ
ระวังระวัง
ใช่
เดือดปุดปุดปุด
ไก่น้ำจิ้มโอเคนะเมื่อกี้ลองชิมดูแล้ว
อืม
มาแล้วนางงามจักรยาน
หมักก้อยเต้นหมักซางพอหมักซางพอ
สวัสดีบรรยากาศห้วยตึงเฒ่าจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ก็จะมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับบรรยากาศดีๆในวันนี้นะ อ่ะ ไม่ได้เจอกัน ตั้งนานไม่สูงแค่
ไม่ส่งค่ะ
โอ้น้องแสงอิงครับช่วงนี้เห็นมาห้วยตึงเฒ่าบ่อย มาออกกำลังกายเหรอครับ
ใช่ค่ะ มาออกกำลังกายกับเพื่อนๆตอนเย็นค่ะ
อ๋อแอบส่องเฟซอยู่ <laughs> ถึงว่าช่วงนี้แบบโอ้โห firm เลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาที่นี่คือมาออกกำลังกายเฉยหรือว่ามานั่งกินอะไรที่แพนี้ไหมครับ
มา ไม่ค่ะ มาออกกำลังกายวิ่งมาจาก700 ปีแล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วก็กลับ
โอ้เหรออ๋อแต่วันนี้ไม่ได้พาน้องแสงอิงมาออกกำลังกายนะ พามากิน
<chuckles> วันนี้มากินค่ะ
อีกแล้ว <laughs> หิวยังครับเนี่ย
ค่ะ หิวนิดนึงค่ะ
หิวนิดนึงครับโอเคจ้ะก็ไม่ได้เจอกันนานนะน้องก็มัวแต่เรียนเนาะพวกพี่ก็มัวแต่เดินทางแต่ว่าช่วงนี้ อยู่บ้านซะส่วนใหญ่
ค่ะ
<laughs> ใกล้จะได้เดินทางแล้วแหละ ครับ
ยังดีนะคะ มีโอกาสว่างมาเจอกัน
จ้ะครับป่ะเดี๋ยวเราไปหาแพหาซุ้มนั่งกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ครับโอ้โหน้องสาวอะไรยังสวยเหมือนเดิมห้างหลีแต้ๆค่าเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ดูบรรยากาศ
ครับโอ้โหนี่ห้วยตึงเฒ่าจังหวัดเชียงใหม่แลนด์มาร์คของคนที่นี่นะครับ ป่ะหิวแล้วครับ คุณเอียงสวัสดีเจ้าโอ้โห
สวัสดีเจ้าวันนี้พาน้องอิงมาเพิ่มน้ำหนัก
ครับ
โอ้โห หุ่นดีจังเลยนะ
ใช่
เห็นแล้วเราต้องทำตามบ้าง ออกกำลังกายบ้างนะจ๊ะ
<laughs> ช่วงนี้น้องก็
มาวิ่งด้วยกัน
มาออกกำลังกายที่นี่บ่อยเนาะแต่ว่าพาน้องมาเพิ่มน้ำหนักอีกละ
นิดนึงนิดนึง
<laughs> นิดนึงครับ
เจ้ากินข้าวหรือยังข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงยังค่ะ
ยังพอดีเลยเนาะ
ครับ
เรามาบ่าย 3แล้วนี่ เดี๋ยวเราจะเลือกซุ้มนั่งเนาะ มันมีหลายซุ้มพี่เบียร์ฝั่งขวากับฝั่งซ้าย
ครับ
แต่ซุ้มฝั่งขวาเราเคยไปกินฝั่งนู้นเนาะ อร่อยอยู่
พากันมาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวนิดนึงนะครับ
เจ้า แล้วก็พาไปกินกุ้งเต้นกินได้หรอ
กินได้
กุ้งเต้นน่ะ
อ๋อกุ้งเต้นนะกินเป็นเหรอครับ
กินเป็น <chuckles>
อ๋อโอเคจัดไปน้องสิงห์ว่ากินได้ก็จัดนะครับ
ไปค่ะ ไปกันฝั่งนู้นเนาะ อันนี้มาเซลฟี่ฝั่งนี้ก่อน
ครับ ได้เลยครับ
ไป
มาห้วยตึงเฒ่ามาช่วงตอนบ่ายๆเย็นๆกำลังดีครับ ตัดสินใจมาที่ซุ้ม5ใช่ไหม
ซุ้มห้า
ครับ
ครัวริมหาดซุ้มห้า มีจอได้ก่อน
ไปน้องสอิงเราไปหาเลือกที่นั่งก่อนครับ
เบอร์5นะคะ
โอเค
ครัวริมหาด
ครับ
ครับลูกค้ามีโต๊ะหรือยังครับ
ซุ้ม
ยัง
ยังครับ
ตอนนี้ร้านผมจะว่างเป็นโต๊ะเบอร์2ยาวไปถึง14ฟ้าสุดฝั่งนู้น
อ๋อโอเคไปเดี๋ยว ให้เกียรติน้องแสงอิงเลือกเลยว่าจะนั่งซุ้มไหน
โอ้ให้น้องเลือกเลยเหรอเดี๋ยว
<laughs> ใช่เอาเลย
ผิดหวังนะพี่แบบ
ไป วันนี้ยังเอาเสื้อผ้ามาให้น้องแสงอิงเปลี่ยนไหม
ดูรอดเต็มเลย
แสงอิงแอบสนใจอยากเล่นน้ำนะครับ
ซุ่มสุดท้ายกะ เมนูอาหารอิงเลือกเลยเจ้า
ครับ
หลายอย่าง
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
กุ้งเต้นหนึ่งครับ
โอ้โหอาหารของเรามาทีเดียวเลยนะครับ
ว้าวมาทีเดียวเลย เก็บเครื่องดื่มก่อนนะจ๊ะ
ครับนี่ อันนี้อะไรเอ่ย
แกงส้มกุ้งสด
ส้ม แกงส้มกุ้งสดผักรวมนะครับ
อิง เมนูเฮา
แล้วก็
วันนี้ได้กินส้มตำ
ส้มตำเผ็ดน้อยใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
โอ้ผักกระเฉดใช่ไหมคะ
ครับ
กุ้งเจอละเจอละ
หากุ้งหากุ้งเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
กุ้งสด
นี่
ไม่ใช่กุ้งสดนะ
สดสดจากนี้เลยนะคะเอาไม่ใช่
เอาไม่ใช่ <laughs> กุ้งน่าจะมาจากห้างหรือเปล่า
ดำ มาแล้ว
ครับ โอ้โห
ข้างแหมยางก่อนนะ
ครับอันนี้คือยกให้น้องแสงอิงเลย
เดี๋ยวรอมัน
อ๋อ นี่ signature ค่ะ
ระวังระวัง
ใช่
เราต้องเขย่าก่อนค่ะ
แม่คง
ใช่ใช่เขย่าก่อนเดี๋ยวมันจะ
รอให้มันนิ่งก่อนเนาะ
เต้น รอให้เขาสลบก่อนอันนี้คือเป็นอาหารขึ้นชื่อของ
ตอนนี้เขา
ห้วยตึงเฒ่าครับ
แบบ กำลังงงๆอยู่
ครับ
ระวังระวังเปื้อนเปื้อน
ระวังนะครับ
กุ้ง
ระวัง
เป็นไงเอ่ย
ไม่เต้น
ระวังก่อน
อ๋อนิ่งแล้วสลบแล้ว
สลบแล้วกะ
อ๋อกำลังแบบ
ครับ
ระวังเนอะ
สับสนอยู่นี่ค่ะ
โอเคครับ
แซ่บบ่
ร้านนี้อร่อยมากค่ะ
น่า
ครับ พอดีว่าเราน้องๆแนะนำมาเนาะว่าซุ้มนี้อร่อยก็เลยจัดไปครับ
แม่ใช้ช้อนกลาง อีกคำหนึ่งนะคะ
ครับ
อ๋อยังไม่ได้ชวนพี่เบียร์เลย
เอาเลยดีเฟิร์สให้สาวๆก่อน
ระวังแซ่บคอ ได้ก่อแซ่บดูสีก็รู้
แต่เสียดายกุ้งไม่เต้นเลยปะ
ครับ
กุ้งไม่ถือปาก
หวานๆเนาะ
แซ่บมาก
รสชาติร้อนแรงนะครับนะขอหน่อยขอหน่อยครับ
อร่อยหยุดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
กุ้งไม่เต้นแต่อร่อยมาก
<laughs> บางตัว เต้นอยู่นะ
ได้สักตัวเนี่ยกี่ปีหัน แซ่บ
ได้
กับเมนู
ครับ
ชิมส้มตำชิม
แบบนี้เลยแซ่บๆเลย
อ่ะ
ส้มตำ
แสงอิงชิมส้มตำไหมอันนี้คือกุ้งฝอยทอดนะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มถั่ว กิน ไม่ยังแป๊บนึงนะจ๊ะ
กินก่อนเลยจ้ะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงเยอะร้านนี้
อร่อยแซ่บกะ
อร่อยกุ้งเต้นนี่กุ้งฝอยทอดนี่ก็ใช้ได้เลยครับนะครับ
แกงส้มกุ้งสด ชิม
เป็นไงบ้างเอ่ย
อร่อย
ครับ
ได้ไหมคะ
น้ำซุปแกงส้มเลยแหละ
ครับ
เข้มข้นแซ่บ
กุ้งไหมคะ
ได้แล้ว2 ตัวไม่เบียร์
อ๋อ
ก็ถ้ามาวันปกติก็จะส่วนตัวนิดนึงนะครับ
สบายสบาย
แต่ถ้ามาช่วงวันหยุดก็จะกระทึกคึกโครมครับ
นี่ น้ำจิ้มถั่วนะ
นะชิมชิม
ถั่วมีแตงกวาแบบ
น้ำจิ้มโอเคนะเมื่อกี้ลองชิมดูละ เป็นไงบ้างเอ่ย
อร่อย แล้วก็สวยครับ
ครับ
ล้ำมาก ผ่าน ซุ้มห้า
พอดีได้น้องๆแนะนำมาก็ฟิตเลยนะครับ
ล้ำ
กินสิ่งนี้เลย
เอ้าแสงอิงชอบเหรอครับโอ้
แกงส้ม
ครับชอบแกงส้มนะครับ
ชะอมทอดก็ล้ำนะแต่เพิ่นมามี
สังเกตว่าแสงอิงจะชอบอะไรที่มันเปรี้ยวๆแซ่บๆเนาะ
แซ่บหลาย คนเปรี้ยวกินของเปรี้ยวไง
ครับ
<laughs> เป็นหรอ
เป็นสาวแซ่บก็อย่างนี้แหละนะ <laughs> ครับ
กุ้งก็ล้ำ
ก็ยังชิมกุ้งก่อน
รอ
ครับ
ปลานึ่ง
เอาเลยเมนูหนึ่งเนาะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
ครับ
นึ่งมะนาว ล้ำนะ
เขาลืมเอาข้าวมาให้เรา
นั่น
<laughs> ต้องการข้าวด่วนตัวนี้ <laughs> ข้าวสวยร้อนๆเนาะ
แม่น
เดี๋ยวรออีกหนึ่งเมนูเนาะครับจิบน้ำชามีฟองกันก่อนโอ้โหครับ
เชียร์ค่ะ
ครับ
ไม่เจอกันนาน
ใช่
ทับทิมนึ่งมะนาว
ทับทิมนึ่งมะนาว
จัดเต็มเลยนะอิงวันนี้
ปลานิลหรือทับทิมทับทิมครับ มาแล้วครับโอ้โห
ขอเข้าไปเนอน้อง
ครับขอข้าวด้วยนะครับ
เข้าหิวเข้า
นี่
ป๊าดอิง
อ๋อข้าวเป็นข้าวอย่างก็ครับ
ข้าวสวย3 จานพี่ไม่ได้เขียนแหละ
ข้าวสวยสาม มามีบินนะครับ
อ๋อไม่ได้เขียนนะขอข้าวสวยด้วยนะ
ครับผม
โอ
ครับ
้
โอ้
อิง
อลังการงานสร้างมาก
กุ้งเอาไปก่อนนะกุ้ง
เรามาฉลองอะไรเนี่ย
ฉลอง
<laughs> กินนี่แหละฉลองแบบอยากกินนี่แหละ
อยากกินนี่แหละจ้ะ
ครับ กินครับ
อ้อยเลงอันไหนข้าวอะไรข้าวสวยไม่มาเพราะเราลืม
ดู กินกลับก่อนแล้วกันเนาะเมื่อกี้เราลืมสั่งข้าวนะครับ
ดู เดือดปุดปุดปุด
นี่ดูใกล้
กินทอดกระบอยแล้วอิงกินนึ่งมะนาวพองแซ่บๆลุยเลยจ้ะอยากได้ข้าวมาหน่อย
ครับ ครับ
ใช่น้องอยากได้ข้าวมาก
อิง อร่อยมาก
อร่อยไหมคะฉ่ำไหมคะ
แสดงว่าสมคำล่ำลือตามที่คนแนะนำมานะครับ
ตาม
จริงๆปกติน้องแสงอิงจะมาที่ห้วยตึงเฒ่ามาออกกำลังกายนะ
ไม่นี่มากิน
เจอ Beerทริปเข้าไปนี่ <laughs> จากที่ออกอยู่ดีก็มาเติมซะงั้น
เพิ่ม น้ำหนักนิดนึง
<laughs> ครับ
healthy ทั้งนั้นนะคะ
ครับ
โคตรเด็ดอ่ะ อิงมากินเสียใจนะนี่นะน้ำซุปมันแบบ มะนาวอ่ะ
กลัวฮ้อนอ่ะ
มาฮ้อน จริง ล้ำ
กองทัพต้องเดินท้องกินเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็มาเดินย่อยเนาะ
อิงสนใจไหมมอเตอร์ไบค์เล็ก
โอ้มีอะไรเนี่ย ATV ครับ
ATV มาใหม่มาใหม่นะคะ
โอ้โห
ว้าว
ครับก็ขับเลยจากที่เรากินอาหารก็จะมีแอ่งน้ำแล้วก็มี จุด ให้เช่ารถ ATV นะครับ เราก็จะมาดูคิงคองพร้อมกับทุ่งนาสวยๆนะครับนี่โอ้โหมีหลาย รูปแบบมี ช้างกวางคิงคองครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีไม่เยอะแล้วนะครับ แต่ความสวยงามนี่เขาบอกว่าโอเคเลยครับ นาเขียวขจีนะเป็นจุดเซลฟี่ นะครับ ใครมาเที่ยวที่นี่ก็ต้องมาแวะนะครับโอ้โห ว้าว โอ้โหมีให้เช่าจักรยานปั่นเล่นด้วย
50นะป้ายเนี่ย
แล้วก็มีจักรยานน้ำอยู่ข้างหลังน้องแสงอิงนู่นนะครับโอ้โห
อ๋อจักรยานน้ำอีก50
<laughs> จักรยานน้ำน่าสนเนาะ ดูซิว่าสาวๆจะมาย่อยด้วยวิธีไหนกัน เนี่ย <laughs> ครับ
เออ
น่าสนใจเนาะหรือว่าจะปั่นจักรยานเล่นก็ได้นะครึ่งชั่วโมง10 บาทเหรอ
เอาคันไหนจริงพี่ยังนี่เหรอ
สีส้มสีแซดๆน่ะ
โอ้ทำไมถูกจังอะแสงอิง
ใช่ค่ะมันเป็นของจังหวัดอยู่แล้วของสาธารณะอยู่แล้ว
ก็มี
เหรอ
เราต้องโหลดแอปนี้มา
ต้องโหลดแอปอะไรชื่อแอปอะไร
แอนนี่นี่ค่ะแอนนี่แบบ
อ๋อนี่แอนนี่วิวเหรอ
ใช่
ก็โหลดแอปนี้เสร็จแล้วก็
30 นาที10 บาท เอามาสแกน้ตรงคันที่เราเลือกเลย
โอ
ครับ
อ๋อ
ป่ะเราก็จะมาปั่นย่อยอาหารกันเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เติมแล้วก็ได้เวลาออกละ
ไปทิพย์เดินเนอะ ที่เขาปัน
เราต้องเปิดบลูทูธตลอดเวลาด้วยนะคะ
ได้เลย
ฮะ
อ๋อ
เพราะ
มันจะจับ GPS
อ๋อ
โล โอเคอ่ะน้องแสงอิงก็เป็นสาวเชียงใหม่ก็
ได้หรือยังเนี่ย
นี่
อยาก
พาเรามาปั่นจักรยานเล่น
มารอดูน้องอิงดีกว่า
ครับ จะปั่นไหมถ้าปั่นจะได้ถ่ายสาวๆ
อิงปัน
<laughs> ปั่นได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะไปไหมไปไหมพี่เบียร์
ครับ จัดไปเลยครับ
พี่เบียร์ยืนนะน้องปั่น
<laughs> อ๋อ โอ้ครึ่งชั่วโมง10 บาทไม่แพงนะ ไปเลย มาแล้วนางงามจักรยาน
ไปด้วยกันไหมคะ
อิง
<laughs> ว้าว สวยสวย นี่ ป่ะ
โอ
ไปดูคิงคองหน่อย
้
เหลือไม่เยอะเนาะเมื่อก่อนเยอะกว่านี้นะครับ
เอออิงเออตรงนั้นแหละ
โอ้สวยแสงอิงว้าว นี่ครับคิงคอง พาครอบครัวพา คนรู้ใจมาเที่ยวกันได้นะครับ โอ้โหทุ่งนาเขียวขจีสวย อ่ะสาวๆสลับกันปั่นนะ
ไปดูสัตว์กัน
<laughs> ครับ
สวนสัตว์
ไปเลยกินเสร็จก็พากันมาเดินย่อยเนาะ โอ้โห เหลืออะไรบ้างนะลิงหมูป่า กวางกระทิง นกยูง
เขากำลังสร้างค่ะเขากำลังสร้าง
ครับ
ต้องรอหน้าหนาว โอ้อิงมาชมเพอ
อันนี้มีค่ามาก
โอ้สายอิงชอบกินมะละกอเนาะ
มีค่ามากใช่ค่ะหมักกล้วยเต้หมักซางพอหมักซางพอ
ครับ หมักซางพอคือเป็นภาษาไทยใหญ่
ใช่ค่ะ
ครับ ถ้าเป็นทางอีสานก็บักฮุ้งทางลาวก็บักฮุ้ง
ภาษาไทยมะละกอภาษาเหนือ
ครับ
หมักกล้วยเต้ภาษาไทยใหญ่หมักซางพอคือใหญ่ที่สุดเลย
ครับ อ๋อ <laughs> แสงตอนเย็นนี่จะเป็นอะไรที่มัน
ใช่กำลังสอน
แสงมันจะนวลตามากเลยแสงอิงครับ
เขาฮิตกันมาถ่ายรูปตรงนู้นน่ะน้องไม่เคยไปฟาร์มแกะใช่ไหม
อ๋อเหรอไปดูหน่อยไหม
ใช่ตรงนู้นเป็นฟาร์มแกะใช่
ครับ อ๋อมีน้องแกะใช่ไหมฝั่งนู้นนะครับ ว้าว
ตรงนี้มีบ่อ
ครับ
ถ้าใส่กางเกงมาโดดละ
<laughs> พอดีว่าใส่กระโปรงมานะครับ ครับเลยจากคิงคองก็จะมีจุดเซลฟี่นะครับเป็นบ้านน้องแกะเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเก็บแกะยังครับ
เก็บแล้ว
โอ้โห สวยงามนะเนี่ย
ดิน ย่างเป็นเจีย
เนี่ยฮะที่จอดรถแล้วก็เดินลงไปเซลฟี่กันนะครับ
เก็บ
อ๋อเก็บน้องแกะแล้ว
น้องแกะอยู่ปูน
<laughs> ครับ มีลำธารเล็กๆนะครับ เดินไป ชมกังหันกลางทุ่งกันนิดนึง
ประมาณหน้าหนาวใช่ไหมคะ
หน้าหนาวนี่ค่ะ
มีดอก
แต่
มีดอกไม้
ถ้ามาช่วงตอนกลางวันเขาน่าจะปล่อยแก่เนาะ
ใช่
ครับตอนนี้น่าจะเก็บแล้วเพราะว่ามันเย็นมากละใกล้6 โมงละ ครับ
5:30เป็นเวลา
มาเดินกันตรงนี้กัน
พักผ่อนหย่อนใจได้หลายจุด ครับ ไป
อิงโซนนี้เคยมาก่อ ไม่เคย พี่เห็นเขาเซลฟี่ตรงไหนเนาะมาเมื่อใดก่อเห็นแต่คิงคองเนาะ จะมีอีกฝั่งหนึ่ง ซุ้มหัวใจ
สวยมากมีต้นมะขามด้วย
ครับ สรุปคือเป็นแกะแล้วเป็นม้าเนี่ย <laughs> ตัวนี้ ครับ
เช้ามันเหมือน
ไปดูนี่หน่อยไหมกังหันหน่อยปะ จบที่กังหันเนาะ ก็กินเสร็จเรียบร้อยมาเดินย่อยกัน เติมเข้าไปแล้วก็ระบายออก
ไปเติมต่อ
ครับ จะกินต่ออีกเหรอ
แม่น
โอ้โห สาวๆนี่เรื่องกินเรื่องใหญ่
พาอิงไปซองบาร์มชนะ
ครับ
น้องอิงเนาะ
<laughs> วันนี้แต่งตัวสวยพาไปสองบ่าวด้วยกันเนาะครับ
ตกดึกก็พาไปแดนเนาะระวังขี้มันนะ ขี้แกถูกปล่อยไปเล่นอ่ะ
ไปเราไปจบกันที่ตรงกังหันลมตรงนี้นะครับ บ้านน้องแกะครับว้าว ก็แนะนำว่าถ้าจะมาให้อาหารน้องแกะต้องมาเร็วกว่านี้นะครับตอนนี้เขาเก็บไปแล้วเสียดายมากเลย
กี่โมงแล้วนะ
ครับ5 โมงจะ6 โมงละตอนนี้
5:40
ครับ
ก็ชมวิวมาถ่ายรูปตอนนี้ก็อากาศเย็นเนาะอิงเนาะ
ใช่สวยงาม
เย็นเย็นนกกำลังเล่น
ครับ มี จุดเซลฟี่หลายจุดเนาะหลังจากที่กินอาหารเสร็จเรียบร้อยนะ
เจ้า ได้สักหน่อยละเดี๋ยวไปเติมต่อ
ครับก็ต้องขอบคุณน้องแสงอิงที่มาร่วมมาเป็นสีสันในคลิปนี้นะครับไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะ
อุ้ย
ค่ะ
น้องก็เรียนช่วงนี้ก็เพิ่งมาว่างนะก็เลยมาร่วมมาเป็นสีสันในคลิปนะครับ
ค่ะ
จะเติมอีกไหม
พักยกก่อน
ไวค่ะ
<laughs> ไว้นะโอเค
ไวก็
เห็นผอมไปก็เลยจะพาไปเติมน้ำหนักอีก
ยังไม่ผอมเลยค่ะ
<laughs> ผอมจ้า
ยังไม่ผอมค่ะช่วงนี้
ครับ
ห้างลีกว่าเดิม
ห้างหลีเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับน้องแสงอิงครับ
เราดูคลิปหน้าพาไปเติมต่อ
ครับ